ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้เจอกับหนุ่มกาฬสินธุ์เนาะหนุ่มล่องคำเนี่ยโอ้ของแท้ ของแท้จวดจ้าดจวดจ้าดเป็นตะนายเลยเอา เออสายโหดสายโหดปะนะที่ไม่กู้ กันได้บาดเนี่ยเอา เป็นไงเฮาเจอแมคโคร วันโว สองร้อยสิบนี่ขึ้นอยู่แล้วถ้าแมคโครมาแต่ว่าถ้าไม่มีแมคโครนี่อันตรายเลย ตรงนี้เป็นลำห้วยเก่าครับมันก็เลยลมโอ้ย แฟนยูทูบเขาจำเข้าเลยเอา เอาดินออกแล้วก็ขึ้นได้ครับ เอา วางแผนยังไงเอาดูท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับหจกนามศรีรุ่งเรือง โอ้ยนุ่มเรา ปล่อยสุดสีมือเลย ไม่รู้ครับไม่ใช่คนท้องถิ่นก็มา ตั้งแต่กาฬสินธุ์เนาะ ลองค่ำเนาะเราเดินสายบนรถไถกับมาซอยกันเนาะ จะกู้ยังไงอ่ะ แฟนยูทูบทั่วประเทศทั่วโลกเรา จดจัดจดจัดเอาขึ้นดำจังน้อย ขึ้นขึ้นน้อยๆขึ้นน้อยๆเพราะมันไหลลงอย่าไปเลือกเด้อมันสิลม ไปเลือกมันสิลมเด้ เอา ช่วยเหลือยังไงเนี่ยเอา ดำดำจักหน่อยก่อนเราก็ เคลียร์ลง ดำจักหน่อยเคลียร์ลงเลย สบาย ถ้ามีแมคโครขึ้นครับถ้ามีแมคโครเนี่ย ถ้าไม่มีแมคโครอันตรายเอา ถ้าดำเอียงไม่ได้คันนี้บอกว่า รถอาจจะเคยมีประสบการณ์เอียงมาก่อน กันพลาดครับพอดินหนักมากเอา วางแผนใหม่ครับ น้องนุ่งยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นดินอะไร มือแมคโครจดจัดจดจัดเอา ถ้ารถไม่ติดไม่ลมก็ไม่มีพังครับรถดำรถแมคโครนี่ ถ้าติดลมติดอะไรโอกาสพังได้เยอะ สิดึงบ่ดึงซ้อยแต่ ดึงซ้อยขึ้นอยู่เออดึงซ้อยกัน ถ้าบ่ดึงมันขึ้นยาก อ๋อ ภาษาท้องถิ่นนะครับต้องขอโทษขออภัย ถ้าเป็นภาคกลางเนาะบางทีมัน มันเคยพูดอีสานมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ภาษาอีสานท้องถิ่นเฮาเด้พ่อแม่พี่น้องเฮาเอา ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก ทางสปป.ลาวเอา ทุกประเทศเฮา เอฟ ซี ลำลำรวยๆสุขผู้สุขคนที่เป็นกำลังใจ ติดตามช่องหจกนามศรีรุ่งเรือง ว่า มือแมคโครที่วางแผนแบบใด โอ้จะทำถนนก็ ติดลมทันที เอา ว่า มือแมคโครเป็นยังไง มาเลิกว่าได้เด้อลูกพี่มันสิล่มเด้ ครับดินตรงนี้เป็นดินดูนครับ มาไม่ได้อันตราย ถ้าพลาดมาก็เรียบร้อย ดินตรงนี้จำมือแมคโครเนี่ย เดี๋ยวต้องได้มากู้ชีพกันอีกเอา โอ้ เอาขึ้นขึ้นไม่ขึ้น แต่ธรรมดาถ้าแมคโครช่วยนี่น่าจะขึ้นครับ โอ้บ่ขึ้น ต้องเอาแมคโครช่วย อ๋อว่านะเขาแจกำลังย่างปวดผาดปวดผาดมาอ๋อ เป็นยังไง ต้องเฒ่าแก่นี่ต้องคุมหน้างานครับถ้าไม่คุมหน้างานบางทีลูกน้องมาก็ รถเสียรถพังได้นะเพราะว่ามัน บางทีงาน ยากต้องคุมหน้างานครับ เท่าแก่หนึ่งเท่าแก่สอง วางแผนผิดพลาดก็เรียบร้อย ว่านะ ปลาใหญ่กำลังมาซองมึงโอ้ย ผมมาพอดีเลย ลองดูว่าจะขึ้นไหมน่าน ตามแผน ขึ้นยากครับ เพราะว่า ครับ รถแมคโครลงมาบริเวณนี้ไม่ได้ครับดินเป็นลำห้วยเดิมหล่ม ตรงนั้นก็เลยกำลังวางแผนใหม่เอามือแมคโครว่าดึงยังไงก็ขึ้น เอาก็เอาตามมือแมคโครนะครับเอา ประสบการณ์แต่ละใครแต่ละมันเก่งไม่เหมือนกันเนาะเอาแต่ขอให้ขึ้น ส่งพร้อมกันก็ขึ้นดินข้างบนก็มีอยู่แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ บริเวณผมเดินอยู่นี่เป็นลำห้วยเดิมนะครับ โอกาสหล่มสูง เอา ลองดู จวดจ้าด ฝีมือแต่ละคนก็เก่งมา หลายอาจารย์นะครับ แต่ตรงนี้ถ้าแมคโครลงมาได้ก็ส่งปั๊บขึ้นเลยเอาดันตูดช่วยอีกเอา ขึ้นสบายถ้าช่วยดันตูด เพราะว่าเครื่อง หลายแรงครับแมคโครก็มีแรง สิบล้อก็มีแรงรถไถอีกเอา ตาม ตามแรงม้า เป็นไงจวดจ้าด เอา อึบ เอาขึ้น พอพอ สลิงโซ่สู้ไม่ได้